เป็นโช๊คสตรัทนะครับในราคางบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทที่เพิ่งออกมาเลยผลิตบ้านเรานะครับ สวัสดีครับพบกับโน้ต J.S.Racing Wheels ครับวันนี้ครับ มี product ชิ้นใหม่ครับที่เพิ่งมาส่งผมเลยนะฮะเป็นโช๊คสตรัทนะครับในราคางบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทที่เพิ่งออกมาเลยผลิตบ้านเรานะครับประเทศไทยบ้านเราเนี่ยแหละครับผมตัวนี้ได้พัฒนาโช๊คสตรัทออกมานะครับเป็นแบรนด์อะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยเพราะว่าของเพิ่งมาส่งที่ผมเหมือนกันผมก็ยังไม่เห็นหน้าตาแต่ว่าได้รู้รายละเอียดคร่าวๆแล้วไปดูพร้อมกันครับไป โช๊คสตรัทแบรนด์ Carribean ครับผมตัวนี้นะฮะ ผลิตมาใส่กับพวกรถเก๋งรถอีโคคาร์ในหลายๆแบรนด์ที่มีขายในบ้านเรานะครับผมอย่างเช่นคันนี้ City Hacthback นะครับซึ่งเป็นรถของผมเองนะครับพอสินค้าออกใหม่แบบนี้ผมไม่รอช้าที่จะต้องทำการใส่ test เพื่อประโยชน์สูงสุดกับลูกค้าของผมนะครับแล้วก็แฟนเพจแฟน YouTube ไปดูกันครับ มา นี่เลยครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับแกะเลย ให้ดูหน้าตาโช้คก่อน สีสันอาจจะดูแปลกกว่า โช้คแบรนด์อื่นนะครับ ต้องบอกก่อนด้วย body โช้คนะครับ เป็นวัสดุโลหะผสมนะฮะแล้วก็ทำการชุบแข็งนะครับแต่ไม่ได้พ่นสีเหมือนแบรนด์อื่นเพราะอะไรนะครับ เวลาสตรัทที่พ่นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาการตอกหรือการติดตั้งอะไรพวกนี้มันจะทำให้เกิดรอยเคยสังเกตไหมครับการถอดสัก สี่ห้า ครั้งมันทำให้เกิดรอยถลอกนะครับส่วนในตัวของภายในลูกสูบนะครับซึ่งทางโรงงานเคลมว่าได้เปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับเป็นวัสดุโลหะนะครับซึ่ง ทำการ เรียง รูน้ำมันใหม่เพื่อทำการโฟลว์น้ำมันได้ดียิ่งขึ้นเพื่อจะให้รถแบบนี้นะครับใส่สตรัทแบบนี้ไม่กระด้างนะครับขับขี่ผ่านรอยต่อได้อย่างสบายและมีการเกาะถนนยึดเกาะถนนที่ดีนะครับเพราะว่าโช้คเขาเนี่ย สามารถปรับหนืดได้สามสิบสองระดับเป็นระบบ monotube แก๊สกึ่งน้ำมันเอาตัวปรับมานะฮะ นี่ นี่ปั๊บนี่มีตัวปรับให้ครับผม ปรับหนืดได้นะครับตัวนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ในส่วนของ เกลียว เกลียวสตรัทพวกนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นเกลียวใหญ่เกลียวหยาบค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเกลียวติดเกลียวลูดเกลียวล้ม อาจจะเกิดได้ยากนะครับในตัวนี้นะครับแต่อย่างที่บอกครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้งกับรถผมนะฮะแล้วก็ทำการ test นะครับทำการ test ระบบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า โช๊คสตรัท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับจะออกมาเป็นแบบไหนขับขี่เป็นแบบไหนนะฮะก็เอาสไตล์ผมครับตรงๆชัดๆนะครับก็เราจะเปรียบเทียบกับโช้คที่เป็นในราคา rate เดียวกันนะครับเราจะไม่เปรียบเทียบกับโช้คที่แพงกว่านี้นะฮะเพราะเขาตั้งใจทำโช้คมาใน rate ราคา หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เราก็ต้องเปรียบเทียบใน rate เท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราติดตั้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ไปลองพร้อมๆกันเลยยังไม่มีใครได้ลองเลยไปพร้อมๆกับผมครับ รอชมครับ เรียบร้อยแล้วครับติดตั้งชุดโช้ค Carribean เข้ากับรถ City Hatchback จี เอ็น วัน เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองขับพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวรู้เลยหมูหรือจ่าข่าหรือขิงไปครับ
ตึงนะพี่ตึง
หน้าตึง
ฮะฮะ
หน้าตึงหรืออะไรตึงอ๋อ
โชค โอ้โหมาเล่นมุกผมตั้งตัวไม่ได้พี่
โชค แว็บแรกที่ขับออกจากร้านมาเลยนะ แม่งนวล เออนุ่ม ความรู้สึกคือคือมันนุ่มอ่ะมัน คือคือทาง technician เขาคุยกับเราแล้วแหละว่าโช้คเขาเนี่ยปรับปรุงใหม่อย่างที่พูดเมื่อต้นคลิปว่าปรับปรุงวาล์วปรับปรุงน้ำมันใหม่ มันไม่เด้งเออลองสังเกตตากล้องลองสังเกตว่ารถมันไม่มีเด้งแบบ
ใช่ใช่พี่
อย่างนี้ เออเพราะปกติเราวิ่งเส้นนี้กันเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้ว
มันจะมีด็อกด็อกหน่อยนิดนึง
อ่า เออ เฮ้ยอันนี้
โอเคยังโอเคเนาะ
อันนี้ถือถือว่าความเร็วต่ำนะ
ใช่
ความเร็วต่ำถือถือว่าโอเคขอลองในหมู่บ้านเลยได้ไหมไหนๆผ่านหมู่บ้านแล้ว
ได้ได้ได้
อ่าขอลองในหมู่บ้านเลย อ่าลองในหมู่บ้านเลย คือ point หลักคือในหมู่บ้านด้วยครับ
ก็คือโจทย์โจทย์มันคือต้องใช้งานอะ
ต้องใช้งานในความเร็วต่ำได้ในหมู่บ้านขับได้แฟนไม่บ่นลูกเมียปลื้มแม่ยายนั่งได้นะ
โจทย์โคตรยากเลยพี่
โจทย์ยากปะโจทย์แม่ยายยากสุดแล้วนะ เอ่อในหมู่บ้าน ผมเทียบอย่างที่พูดนะต้นคลิปนะเทียบในราคาโช้คหมื่นกว่าบาทนะไม่ได้เทียบกับตัว สองหมื่น กว่านะเทียบตัว segment เดียวกัน เฮ้ยแม่งนุ่มเว้ย
โอเคพี่
เฮ้ย เฮ้ยเอาพูดจริงๆนะถ้าไม่ดีผมก็พูดไม่ดีจริงๆผม เฮ้ยแม่งนุ่ม นุ่มกว่าที่คิด นุ่มกว่าที่คิด นะครับถนนในหมู่บ้านซีเมนต์ นะครับคอนกรีต ลูกระนาด เฮ้ยแม่งนุ่ม หมื่นเจ็ดเก้าร้อยบาททำได้ขนาดนี้
โอเค
เออโอเคอ่ะ คือแบบนี่คือสดๆเนี่ยคือเราเรามาลองพร้อมๆกันเลยเพราะว่าเสร็จปุ๊บก็มาเนี่ย มาบอก feel เพื่อนๆกันเลย
ทุกคนเพิ่งเพิ่งได้นั่ง
เพิ่งได้นั่งไอ้ตากล้องมันก็เพิ่งได้นั่งเหมือนกัน <laughs> เออเว้ย เฮ้ยโอเค ความเร็วต่ำโอเคในหมู่บ้านโอเคคอนกรีตโอเค ลูกระนาดไปลูด
เอ้ย
เฮ้ยดี ใช้ได้ เดี๋ยวเรา สู่ภาคสนามใช้ความเร็ว ติดตามชม อันนี้พูดได้เลยนะว่าในโช้คไม่เกินหมื่นหมื่นแปด ในย่านความเร็วต่ำที่ setting แต่ละสำนัก setting อาจจะไม่เหมือนกันแต่ที่แบบเรา setting ในหาค่ามาแล้ว อันนี้นุ่มสุด ตัวนี้นุ่มอ่ะตัวนี้นุ่มสุด
ใช่ใช่ ถ้าถ้าให้ความนุ่มอ่ะอะไรเนี่ยนุ่มสุด
นุ่มสุดในโช้คราคาไม่เกินหมื่นแปดนะ ตัวนี้นุ่มสุดผมกล้าพูดได้เลยกล้ายืนยันเลย
คือของใหม่ๆออกมามันก็แข่งกันเยอะนะพี่เดี๋ยวนี้
ก็ราคานี้มันมันก็แข่งเฉพาะหนึ่งคือมันตอบโจทย์ลูกค้านะครับคือคือมีงบไม่เกินไม่เกินหมื่นแปดมันได้โช๊คสตรัทเนี่ยผมว่ามันมันไม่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 ได้ถูกแล้วไม่ได้แพงมากคือเอื้อมไหวเอื้อมถึงเอื้อมถึง แต่อย่างที่บอกเราอย่าไปเปรียบเทียบกับโช้ค สองหมื่น up พวกนั้นเขาจะ เหนือกว่าต้องพูดตรงๆว่าพวกนั้นเขาเหนือกว่าอยู่แล้วคนแบบถาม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 ผมมาเงี้ยในเพจหรือในใน YouTube เงี้ยพี่เอาโช้คตัวหมื่นห้าไปเทียบกับตัวสองหมื่นแปด ไม่ได้อะไม่ได้
คนคนละเรื่องกัน
ไม่ได้อะเหมือนเอา City ไปเทียบกับ Accord อย่างนั้นอะ <laughs> มันไปไม่เป็นเลย
แต่พูดถึงเรื่องโช้คนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของของเจ้าของรถอีกนะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนจะมีคนถามอย่างเงี้ยถามผมมาเงี้ย พี่น้อยครับโช้คตัวไหนจบสุดโอ้โหคำว่าจบนิยามคำว่าจบนี่แบบ
ไม่ตอบโคตรยาก
เออ เหมือนเหมือนคนทานเผ็ดอะเผ็ดมากเผ็ดน้อยมันมีนิยามความเผ็ดความกลมกล่อมอีกมันเหมือนกันโช้คมันคือการขาย feeling บางคนน่ะคำว่าจบของคนบางคนจบตั้งแต่หมื่นห้าเขาก็จบแล้ว ความพึงพอใจเขาพอใจแค่นี้แต่บางคนน่ะสามหมื่นยังไม่พึงพอใจเลย ถึงบอกว่าคำว่าจบในการทำรถผม ผมกล้าพูดนะว่ามันแทบไม่มีจบมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเราว่าเราจบที่ตรงไหนมากกว่า
ถูกครับ
แล้วเราไปถูกจริตกับโช้คอันไหน มากกว่าบางคนใส่โช้คห้าหมื่นกว่ายังมาลดใส่โช้คสองหมื่นกว่าก็มีปิดก็เห็นที่ร้านนะแต่ก็เห็นที่ร้านนะเขาบอกอันนี้จบกว่าอ่ะเราก็ไม่ว่ากัน
ใช่ ก็อยู่สายมันอยู่ที่เจ้าของรถ
ถูกต้องครับ เริ่มใช้ความเร็วเดินทางหน่อย ฟับ แม่งนุ่มแต่บอกก่อนมันนุ่มจนจนมันมันมันติดซุ้มหน่อยนึงเพราะว่าเรายังไม่ตั้งศูนย์ด้วย เราก็เสร็จแล้วก็มาลองวิ่งกันเลย
เอา feeling ก่อนเก็บ feeling ก่อน
เอา feeling ก่อนขอเก็บ feeling ฝากเพื่อนๆก่อน เสียงไม่ต้องตกใจครับมันโดนพลาสติกไม่ได้พับพลาสติกเข้าไปด้วยเมื่อกี้ เปลี่ยนเลน
ไม่โยนอะไรก็โอเคอยู่นะพี่
โอเค ที่ชื่นชมอย่างนึงความเร็วสูงเจอรอยต่อรอยต่อถนน แม่งเก็บดีแม่งเก็บดีอันนี้รอยต่อถนนบอกเลยตั้งแต่ที่เขาบอกว่าออกแบบชุดวาล์วให้มัน
เนียนเนียน
flow มันเร็วขึ้นเฮ้ยแม่งตรงนี้ใช่ อ่าเห็นผลนุ่มนวลเก็บรายละเอียดพื้นถนนแบบว่าอยู่ไม่ได้ขึ้นมาถึงตูดเราเยอะทั้งที่บอกเราเป็นโนบกลิงตัวนี้แข็งนะบอกเลยบอกแม่งแข็งนะ
แข็งแข็งใช่ โจทย์โจทย์แม่ยายนี่ผ่านแน่นอน
ไอ้นุ่ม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 ตัวตัวตัวนี้นุ่มนะครับเดี๋ยวลองโค้งนี้เดี๋ยวเราจะรู้เลยเราจะได้ตอบเพื่อนๆว่าพอนุ่มอย่างนี้แล้วแล้วถ้าโค้งอ่ะเป็นยังไง โค้ง
เฟี้ยวอยู่นะ
เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่บอกเลยเฟี้ยวเฟี้ยวเอาอยู่นุ่มๆอย่างนี้โค้งก็สาดอยู่ แต่ ผมต้องพูดอย่างนี้ ความคม อาจจะเป็นรอง อาจจะเป็นรองบางค่ายผมบอกงี้นะ ความคมความกอดโค้งอาจจะเป็นรองบางค่ายแต่ไม่ขี้เหร่เลย ถ้าคุณมองถึงความนุ่มนวลที่คุณขับมา เออนึกออกไหม
ช่วงตัวนี้จะมองไปทางเรื่องแบบการใช้การใช้งานมากกว่าเรื่องซิ่งนะผมว่า
การใช้งานใช่การใช้งานมากกว่าในเรื่องในเรื่องเรื่องซิ่งนะครับอันนี้ผมเซตในแนวแบบแบบมาตรฐานที่ที่ส่วนใหญ่ที่โรงงานอยากให้เราปรับประมาณนี้ที่ใช้งานเดี๋ยวเราจะไปถึงจุดจอดรถนะเดี๋ยวผมจะเซตที่แบบโรงงานบอกผมมาอีกครั้งว่าลองเซตแบบแบบแบบ racing ดูดิ ว่า มันจะดีขึ้นไหม อ่าแต่ตอนนี้คือคือในความเร็วแบบคนใช้งานทั่วไปอ่ะ ผมผมว่ามันผ่านอ่ะผ่านเลย แต่ถ้าใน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 สาย hardcore อย่างผมขับอย่างเงี้ย นุ่มอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบ นึกออกไหม มันก็ได้นะมันก็ได้
จะเหวอมอไซค์เว้ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปปรับโช้ค ให้คมขึ้นให้แข็งขึ้น แล้วลองขับจับอาการตอนที่เราปรับแบบเลทแบบแข็งๆนะครับว่ามันแข็งแนวแบบกระโดกกระเดกหรือเปล่าติดตามชมครับ หลังจากได้ดูทรงชุดสตรัทCarribean ในรถ City Hacthback กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม และเราได้ไปลองขับสาดโค้งใช้ความเร็วนะครับ ตัวนี้นะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่คิดจะซื้อโช้คตัวนี้ แล้วไปสาดโค้งแบบ unlimit หรือขับขี่แนว hardcore หรือทุกอาทิตย์ต้องเข้าสนามแข่งพีละ circuit นู่นนี่นั่น มันอาจจะยังไม่ใช่นะครับ มันออกแบบมาเพื่อเป็นโช้คสตรัทให้ใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน นุ่มนวล ขับสบาย และมีทรงที่สวย ขับขี่ปลอดภัยกว่าโช้ค standard ฝากไว้ด้วยครับ โช๊คสตรัทCarribean ปรับ สามสิบสอง ระดับในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และที่สำคัญรับประกันยาวนานถึง สอง ปีผลิตในประเทศไทยนะครับ ยังไงฝากติดตามผมในคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ